สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SAM Sketch ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจติวเตอร์แนวใหม่ วันนี้พลาดไม่ได้กับการปรับเปลี่ยน Home Office เก่า ให้กลายเป็น The Online Tutor Studio สถาบันกวดวิชาออนไลน์ครบวงจรสำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอาคารสำนักงาน 4 ชั้น การเข้าถึงจากถนนสิรินธรสะพานกรุงธน มุ่งหน้าตลิ่งชัน ผ่านโรงพยาบาลซังฮีเลี้ยวซ้ายเข้าโครงการกรุงธนเมืองแก้ว เลี้ยวขวาประมาณ 20 เมตร จะพบทรัพย์สินตั้งอยู่ด้านซ้ายมือครับสำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอาคารสำนักงาน 4 ชั้น มีสภาพดีผังที่ดินเป็นรูปคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนประมาณ 7 เมตร โดยจุดเด่นของพื้นที่นั้นตั้งอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยและพาณิชยกรรมทำเลติดถนนสิรินธรใกล้สถานีรถไฟฟ้าสิรินธรบริเวณใกล้เคียงได้แก่ห้างตั้งหัวเสงและโรงเรียนพิมลวิทย์ก่อนจะพาไปชมการ renovate ทรัพย์จาก SAM วันนี้ท่านผู้ชมที่สนใจหรือกำลังมองหาทรัพย์มือสองลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.sam.or.th แซมมีทรัพย์ดีๆให้เลือกอีกเยอะเลยครับ ตัวอาคารสำนักงานที่เลือกมาก็มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นพื้นที่ห้องเรียนได้หลากหลายครับ รวมถึงเป็นสตูดิโอออนไลน์ได้อย่างเหมาะสมสำหรับการปรับปรุง facade ด้านหน้าอาคารนั้น เราออกแบบเส้นสายให้ดูทันสมัย สร้าง image เหมือนคาเฟ่และ co-working space เท่ๆ โดยพื้นที่ด้านหน้าเป็นล็อบบี้ในส่วนต้อนรับครับพื้นที่ถัดเข้ามาเป็น classroom ขนาดเล็กใช้เพื่อการเรียนการสอน จากบริเวณล็อบบี้มีบันไดสามารถขึ้นไปยัง classroom ชั้น 2 ที่แบ่งพื้นที่ภายในห้องมีหลากหลาย ทั้งมีห้องใหญ่และห้องเล็ก ผนังกั้นห้องเป็นกระจกดูโปร่งเบาเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเป็นแบบลอยตัวสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกครับในส่วนพื้นที่ชั้น 3 นั้นเป็น online studio มีลักษณะเหมือนห้องส่งรายการทีวี สามารถถ่ายทำการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่สตูดิโอที่มีขนาดใหญ่และเล็ก โดยมีให้เลือกทั้งสตูดิโอซึ่งเป็น classroom หรือสตูดิโอที่เป็น green screen สำหรับแนวทางการตกแต่งภายในนั้นเน้นความโปร่งโล่งใช้สีสันสดใสสำหรับพื้นที่ชั้น 4 ปรับเป็นส่วนพักผ่อนสำหรับอาจารย์ที่มาสอนและเป็นส่วนที่พักด้วยครับสำหรับงบประมาณการปรับปรุง facade ด้านหน้าให้กลายเป็น The Online Tutor Studio ประเมินที่ตารางเมตรละ 10,000 ถึง 12,000 บาท ในส่วน classroom และสตูดิโอภายใน ประเมินที่ตารางเมตรละ 8,000 ถึง 10,000 บาทครับสำหรับคนที่สนใจไอเดียการออกแบบสามารถติดต่อรับคำปรึกษาได้ที่ Facebook บ้านและสวน The Renovation หรือท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสองจาก SAM เข้าไปค้นหาได้ที่ www.sam.or.th ทรัพย์มือสองต้อง SAM ครับ
SAM มีทรัพย์ดี ๆ ให้เลือกอีกเยอะ เข้าไปค้นหาได้ที่ www.sam.or.th รวมทั้งอีกหลากหลายช่องทางบนออนไลน์ เพื่อติดตามข่าวสารดี ๆ จาก SAM โดย @ID Line @SAMLine Facebook สานฝันต่อยอดสินทรัพย์กับ SAM SAM NPA Channel บน YouTube และ SAM NPA บน Twitter หรือโทร 026861888 ทรัพย์มือสองต้อง SAM